สวัสดีครับ ผมมีเรื่องอยากจะเล่าครับ วันก่อนผมไปซื้อของมา แล้วเจอสิ่งของชิ้นหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนไปจากเดิม เนี่ยครับ แต่นี่ไม่ใช่ส้อมนะครับ มันคือไม้เกาหลัง ขนาดเบา พกพาได้สะดวก และที่สำคัญยืดความยาวได้ด้วย เท่านี้ เท่านี้ แล้วก็เท่านี้ เฮ้ย นี่มันเสาหนวดกุ้งอีก น่าจะติดกับทีวีได้นะเนี่ย เฮ้ย นี่มันไม้เกาหลัง แต่ก่อนผมต้องวิ่งไปหาเสาเพื่อที่จะเกาหลังให้ได้ แต่ตอนนี้ผมไม่ทำอย่างนั้นแล้ว เพราะผมมีไม้เกาหลัง ที่ทำให้การเกาหลังของผมง่ายขึ้น ชีวิตประจำวันของผมทำให้ผมเปลี่ยนไปเพราะเจ้าอันนี้ครับ และเนี่ยครับคือเรื่องเล่าของผม จบ สวัสดีครับ